วันนี้เราอยู่กับ เอส เอส ดี ใน Generation ใหม่ของทาง Western Digital WD Black ตัวนี้ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ มีการยกเครื่องใหม่ทั้งหมด เห็นว่า speed ค่า Sequential Read นั้นทำได้สูงๆ เกือบ สามจุดห้า กิกเลย จริงป่ะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ จริงๆ แล้ว เอส เอส ดี WD Black เนี่ย ตัวนี้ผมนับว่าเป็น Generation ที่ สาม แล้วนะครับ ถัดจาก Generation ที่ สอง ของปี สองพันสิบแปด มานะครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้ออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยการใช้ สาม ดี NAND หกสิบสี่ Layer และก็ Controller ที่เขาผลิตขึ้นเอง ความจุของตัวนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ โดยสูงสุดที่สองเทราไบต์นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนตัดต่อ หรือว่าคนเล่นเกมที่ต้องการแบบเก็บไฟล์เยอะๆ อยากได้ storage แรงๆ แบบฟึบเดียวโยนเสร็จเนี่ย ลองดูตัวนี้ได้เลย ทั้ง packaging แล้วก็ label ด้านหน้าของเขาเนี่ยออกแบบมาเอาใจเกมเมอร์มากขึ้นนะครับ โดยที่คำว่า WD เนี่ยจะมี underscore ก่อนไปคำว่า black ไม่ใช่เว้นวรรคเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็รหัส เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยจะมาในโทนสีส้มๆนะครับ โดยรวมแล้วก็ดูดุดันเนาะทั้งกล่องแล้วก็ packaging เลยนะฮะ ทางด้านสเปคของเขาตัวนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งเทนะครับ ในขณะที่ยังมีขนาดให้เลือกอีกหลายขนาดเลยก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิก ห้าร้อย กิก หนึ่งเทตัวนี้ แล้วก็สองเทราไบต์แล้วแต่งบประมาณของคุณนะครับ Form Factor เนี่ยจะเป็น เอ็ม ดอท ทู แบบ สองสองแปดศูนย์ นะครับ ก็น่าจะใส่ได้กับทุกเมนบอร์ดอยู่แล้วนะฮะ วิ่งจะกินเลนไป สี่ เลนของ พี ซี ไอ Express นะครับ โดยต้องใช้ Gen สาม แบบแปด กิกะบิตฮะ สเปคตัวนี้ตามกล่องนะครับ ค่า sequential read ทำได้ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ sequential write ทำได้ที่ สามพัน แล้วก็ random read อยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า เค ไอ op random write ที่ ห้าร้อยหกสิบ เค ไอ op endurance อยู่ที่ หกร้อย total byte written นะฮะหนึ่งเทราไบต์ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมาก ๆ เลย แล้วก็อายุการใช้งานโดยรวม หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านชั่วโมง กับประกันอีก ห้า ปี ก็ใช้กันยาวๆ ยันลูกบวชนั่นแหละ รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยมันจะไม่มี heat sink มาให้นะครับ แต่ผมได้ยินแว่วๆนะว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ขายแบบติดตั้ง heat sink มาให้ด้วยเอาใจเกมเมอร์มากขึ้น มาดูเวลาเปิดเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มกด start ตอนหน้า post BIOS ขึ้นฮะ มาแล้วไป ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันนี้เป็น Windows สิบ อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จะเห็นว่าระยะเวลาเข้าเครื่องนั้นประมาณ สิบ วิเท่านั้น ซอฟต์แวร์ Utility ตัวนี้ก็ทำมาดีนะครับ สามารถโหลดผ่านหน้าเว็บของเขาได้เลยนะฮะ คือ Western Digital เอส เอส ดี Dashboard นะครับ ตัวนี้ให้มาครบทุกอย่างนะฮะ ภายใต้นี้ไม่ว่าจะเป็นโหมด Gaming Off หรือ On ถ้า On ก็จะได้ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ดูสุขภาพของอุปกรณ์ของเรานะฮะ Status ใช้ไปเท่าไหร่แล้ว Volume มีกี่ Partition บ้าง อายุการใช้งานตรงนี้แนะนำว่าค่อยๆเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันลงไปเหลือต่ำๆแล้ว แนะนำว่าเปลี่ยน เอส เอส ดี ก่อนที่มันจะพัง แต่ว่าก็เอาจริงนะ ผมใช้ เอส เอส ดี มากี่ตัวมันก็ไม่เคยลงไปต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์สักตัวเลยนะฮะ ตรงนี้อุณหภูมิแล้วก็ interface วิ่งเป็น พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ ถูกต้องนะครับ โหมดอื่นๆ Performance Chart เราเล่นเกมหรือว่ามีการโยนไฟล์อะไร มันก็ทำเป็นกราฟตรงนี้เลย สามารถดูตามช่วงเวลาได้ด้วย Tools นะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์ ล้างตัว เอ เอส ดี หรือว่าดู Smart ตรงนี้สามารถทำได้นะครับ ข้อมูลอื่นๆ System Detail Setting ก็อัปเดตโปรแกรมซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้หมดเลย ก่อนจะไปดูการ test กันเนี่ย มาดูรายละเอียดตัวนี้ผ่าน Crystal Disk Info ก่อนนะครับ รหัสก็คือ ดับเบิลยู ดี เอส หนึ่งร้อย ที สาม เอ็กซ์ ศูนย์ สี่ ขนาดหนึ่งเทราไบต์อย่างที่เห็นเลยนะครับ Interface วิ่งเป็น NVMe ถูกต้อง Transfer Mode พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ เอ็กซ์ สี่ ตามสเปค เพราะฉะนั้นวิ่งถูกต้องแน่นอนนะครับ อันนี้ส่วน Power On เขาเนี่ยมีอยู่แค่ สี่ รอบ แล้วก็ Power On Hours มีแค่ ศูนย์ ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น เอส เอส ดี ใหม่ๆ สดๆ จริงๆ เลย ดูประสิทธิภาพกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้จะแรงสักแค่ไหนนะครับ เริ่มโดย Atto Disk Benchmark โปรแกรมหากินของเราเลย จะเห็นว่าฝั่งค่า read นั้นอยู่ราว สามจุดสอง กิกะไบต์ในสปีดที่สูงสุด ส่วนฝั่งค่า write จะอยู่ราว สองจุดแปด กิกะไบต์นะครับ แรงได้ที่เลย แต่เมื่อขนาดไฟล์เป็น สามสิบสอง กิกแล้วจะเห็นว่าสปีดตกลงมาเล็กน้อย แต่ว่าตัวสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสอง เท่าเดิมนะครับ ส่วนฝั่ง write ก็อยู่ราว สองจุดแปด แต่ว่าส่วนอื่นก็จะมีสวิงบ้างพอสมควร แต่ตรงนี้ก็ยังถือว่าแรงและโอเคมากๆนะฮะทางด้าน Crystal Disk Mark บ้างนะครับ ขนาดไฟล์ หนึ่ง จี นะครับ จะเห็นว่า read ราว สามพัน กว่าๆนะครับ สามพันสามร้อย เกือบ สามพันสี่ร้อย แล้วก็ write ราวเกือบเกือบ สามพัน นะครับ ทางด้าน โฟร์ เค Random นะครับ อยู่ราว หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ นะฮะ แล้วก็ write ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ทำดีมากๆ ถัดมาที่ Crystal Disk Mark สามสิบสอง บ้างนะครับ จะเห็นว่าอยู่ราว สามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตรงนี้อย่างที่เห็นว่า Sequential เนี่ย ค่า read จะแรงกว่าตอน หนึ่ง จี ด้วยซ้ำ แต่ว่าค่า write drop มาเล็กน้อย ส่วนในส่วนของ โฟร์ เค Random นั้นก็มีการ drop ลงมาเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่ายังนิ่งดี โดยรวมแล้วประสิทธิภาพตัวนี้ถือว่าทำได้น่าประทับใจมากนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการอยู่กับคอนเทนต์ โฟร์ เค เป็นคนตัดต่อ หรือเป็นคนเล่นเกมที่แบบโหลดเกมเยอะๆอ่ะแบบต้องการความเร็วทั้งลูกอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบให้คุณได้เลยนะครับอ่ะมาว่าเรื่อง Gaming Mode บ้างนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะฮะ ถ้าคุณเป็นคนใช้งานโน้ตบุ๊กเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะอยู่ในโหมดปิดไว้นะครับ เพราะว่าเขาเคลมมาว่าการบริโภคพลังงานของ Gaming Mode นั้นจะมากกว่าในขณะที่ประสิทธิภาพอาจจะมากกว่าเล็กน้อย แต่จากที่ผม test เทียบกัน Gaming Mode และปิด Gaming Mode นั้นมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กปิดไว้ แต่ว่าถ้าเป็นคอมใหญ่ก็อาจจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้ฮะ